เรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ในกลุ่ม
เราก็รวมกัน
คิดว่าเป็นลุยโกนเหี้ยเตรียมเต็มยศเลย
ไม่ต้อง ใครข่าวอะ
ไปด้านนู้นได้เลย เพราะตรงนี้เยอะแล้ว
ได้ลูกกันได้ลูกกัน
เอาใครมีต้นไม้ที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับมาทางนี้ครับ ก็เก็บขยะนะ ที่ยังไม่มีทำความดี
ธรรมชาติ
อันนี้ขายมาสร้างภาพเก่งมากเลย
มีเพื่อนไว้ทำไมวะ ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ขอเสียงหน่อยเร็ว ขึ้นมาแล้วห้ามลง ผมหมดเวลาแล้ว เอาเสียง
นี้มาริมนี้เดินมาหน่อยเออ
นั่นแหละสาธุ
นั่นแหละ
เชิญครับเชิญ
เขาทำบุญมาเยอะแล้ว
นะครับทุกท่านนะ จุดธูปจุดเทียนไหว้พ่อ
สรุปมึงไม่กินหอย
ยังไม่ได้สักรูปเลย ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้สัก
ยอมอยู่ข้างใจ ได้ไหมขอเป็นสำรอง คอย เมื่อเราเจอกันทางพรหมลิขิตก็อยากใกล้ชิด เกินห้ามใจ